ต่อไปนี้จะตำบักหุ่งให้อร่อย ไปบ่เป็นเลยบัดนี้ วันนี้ทำส้มตำค่ะ สีสันเป็นตาแซ่บบ่ ใส่มะเขือสามหน่วยสุดท้าย ตำบักหุ่ง แล้วก็ทำย่างเนื้อ ย่างซี้น ย่างเนื้อ ย่างหมู ออกสีดำดำ สีดำดำมันคือสิแม่น มันถืก เขาเอิ้นอิหยัง โฮนิ่งนั่นไหม ข้อยใส่โฮนิ่ง ใส่อัน น้ำผึ้งลงไป มันก็เลยไหม้ติ อันดำดำ สีดำดำหน่อยๆ ก็คือน้ำผึ้ง อืม เห็นไหม หวานหวาน อร่อยอะ แซ่บแฮง แซ่บหลาย กินไหมคะ ย่างซี้นมันก็ต้องมีไหม้ๆ แหน่จักหน่อย อันนี้มันก็บ่ได้ไหม้ ไหม้น้ำผึ้ง หวาน อร่อย รอข้าวเหนียวสุกก่อน รอข้าวเหนียวสุก หม้อย่างอันนี้ข้อยว่ามันดี อร่อย ข้าวบ่ทันสุกอยู่ สิกินเบิดก่อนเหรอ <coughs> แต่ก็ไม่หมดหรอก เป็นกิโลกันเนาะ แปดโล กินไป ก็ตำบักหุ่ง ไปค่ะ ไปกินกัน อืม ข้าวสุกล่ะ เจอกันนะคะ